สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็มื้อนี้ก็มายกปลากับพี่โจครับ เป็นเช้าของวันที่ 15 เดือนตุลาคม 65 ครับ
ครับ
นี่เอาเก้าอี้มานั่งพร้อมครับผมพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ สิหมานบ่ครับผม เป็นตาถืกอยู่ได้มื้อนี้ มื้อนี้ลมแบบแฮงเลยครับผมพี่น้องครับ ลมแฮง ฝนตกมืดคืน บ่าวโจยืนหลายปวดขา ใส่เก้าอี้ครับมื้อนี้ โอ้ย มันน้ำอยู่พัทยาครับผมพี่น้อง คลื่นน้ำ อยู่นะ เบิ่งคลื่นน้ำครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาลุ้นปลานำกันครับมื้อนี้ครับ โชคหมานบ่ครับผม มื้อนี้บ่มีคนมาครับผม <laughs> มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย นิดนึง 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 เออ ตัวใหญ่ มันครับผม ต้องรีบตักครับ โอ้ ตัวใหญ่กว่ามื้ออันนั้นอีกเนาะ
มันต้องอวยไปทางเจ้า เวลาลงนะครับ มันจั่งสิบ่
หลังจากที่พายุเข้าเมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืนครับพี่น้อง ฝนเพิ่งมาหยุดช่วง 7 โมงครับ หยุดตกหว่าง 7 โมง วันนี้บ่าวโจพากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยพากันออกมาครับผม ช่วงบ่ายก็สิไปงานต่อนะครับ มาเบิ่งพี่โจเฮ็ดยกเอาปลาก่อนครับผม ช่วงเช้าๆ ครับ ตอนนี้ก็บ่เช้าปานใดดอกครับผม 4 โมงกว่าแล้วพี่น้อง มาจากหมู่บ่นี่ มาจากหมู่บ่ มาแล้ว มาแล้วพี่โจ อู้ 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 โอ้ ล้ม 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 พี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห เดี๋ยวๆ ครับ โอ้ กล้องบ่ได้ปรับเลยผมพี่น้อง เอาละ เอาละ อันนี้ โตแบบใหญ่ครับผม บ่ได้ปรับกล้องจ่อยพี่น้อง อ๋อ ไม่เบิ่งไม่ครับผมพี่น้อง นะครับ ตัวปลา <laughs> น้ำมันพัด น้ำพัดตัง รุ่นใหญ่กว่าเก่าเนาะ
ตัวใหญ่แฮง ใหญ่
ฝนรินบ่าวโจ้เพิ่นเอาเสื้อคลุมฝน <laughs> มาคลุมเนาะพี่น้อง
บ่ มันบ่แม่นฝนริน มันหนาว
ถึงหนาว กันลมนำ กันลมหนาวนำ
เสื้อมันบาง
มาครับ ลุ้นนำกันครับ ติดมาแล้ว
มีตัว มีตัว
โอ้ ได้หลายกว่าเก่าพี่น้อง โอ้ บ่าวโจ้ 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 โอ้ ได้ช็อตเด็ดแล้ว <laughs> ได้ช็อตเด็ดแล้วพี่น้อง ได้ช็อตเด็ดแล้ว
เอาหินออกก่อน
โอ้ ช็อตเด็ดแล้วพี่น้อง โอ้ ครับ หลายครับผมพี่น้อง เอ้ย หมกใหญ่เลยครับผม บาดนี้ครับ ตัวปลามีตัวงามๆ ครับพี่น้อง เอาใส่ถังเราเลย ครับผมพี่น้อง ตัวปลาครับ มีตัวงามๆ ครับมื้อนี้ เอาเลยครับ
เอามีดอกใหญ่เลย
เอ้า
ลูกมัน
ลูก ขาสะดุ้ง พ่อใหญ่เพิ่นมาแล้ว บ่คือพ่อ บ่คือ บ่เห็นเลย 2
บาท 2 บาทหน่อยๆ คือมันล่มพ่อ
มาลองเบิ่ง มาลองเบิ่ง
คือหมู่บ้านนี่ล่ะนี่
ลมแฮงพ่อ ลมแฮงมื้อนี้
ยกก็ยาก
เมื่อวานนี้ไอ้เพชรมาบ่ เมื่อวานนี้พ่อโทรไปหาไอ้เพชร ไอ้เพชรมาบ่ครับ
อ๋อ ลาวบ่ได้มา
บ่
บ่ บ่ได้มา บ่ได้มา
โต้ลมหนาวครับพี่น้อง โต้ลมหนาวครับ มีไหมเอ่ย
ไอ้บ่ สวดๆ เนี่ยเป็นหยัง
มีอีกแล้วครับ
บ่ได้ฮอดคลิป
<laughs> หมอโจว่าบ่ได้ฮอดคลิปดอกมื้อนี้ว่าซั่น คลิปก็สิบ่ได้ ปลาก็สิบ่ได้ครับผมพี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ เป็นนำอากาศครับพี่น้อง อากาศเย็นแฮง แล้วก็อากาศครึ้ม ถ้าเพิ่นมีแดดนะครับ ถ้าแดดออกนี่ปลาถืกดีครับผมพี่น้อง ถืกเทื่อละสวดใหญ่ๆ พุ้นนะครับผมพี่น้อง เทื่อละเคิ่งโล บางบาทได้หลายก็เป็นโลครับ ปลาสะออนครับ เวลาเพิ่นถืกเพิ่นเข้ามานะครับ ถืกเกือบทุกบาทนะครับ 2 บาทถืกเทื่อหนึ่งก็มีครับ ครับ ภาพบรรยากาศ พ่อเพิ่นข้างบนก็กำลังกางสะดุ้งครับ พ่อเพิ่นมา โอ้ย หนาวจนสั่นครับผมพี่น้อง ได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันเด้อครับผมพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เอาบรรยากาศโต้ลมหนาวนำกันครับผม ครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยครับ ขอบคุณความฮักความแพงของพี่ของน้องครับผม ขอบคุณ FC ทั้งในและต่างประเทศครับ ที่มอบกำลังใจให้บ่าวบอยครับ ฝนตกอยู่บ่พ่อ มื้อวาน มื้อคืนนี่ครับ บ่ถืก บ่ถืกพี่น้อง นี่กีรี อยู่บ้านฝนตกบ่พ่อมื้อคืน นี่ก็ตกอยู่มื้อคืนเอาโลดครับ
มันมีบุญบ้านวะ
ก็เจ้า พวกเกี่ยวกับกันนี่มีแต่บ้านฮองเด้ เฮ็ดฮอง
พ่อใหญ่ลีแม่นบ่ครับ พ่อใหญ่ใจลาวอยู่บ้านใดล่ะครับ
ฮอง
โอ้ หลวงพ่อจังบ่มีไผมาจักคน มื้อเช้าผมมา อ้าว บ่มีไผเลย บ่มีอีหลีเด้ หรือ 10 บาท
<laughs> บ่ถืกพ่อ บ่ถืก
บ่จวดบ่จาดเลย
ไม่น่าลุ้นไม่น่าลุ้น
คือว่าสะดุ้งมันมาจมเนาะ นี่ เอาหลุมใหญ่ใส่รถ
มันจังบ่ปิว
น้ำคลื่นน้ำพัดนะ หาแยงมันปิวมาจาก
สะดุ้งบ่สามัคคีอีพอแล้วบาดนี้
ลมมันแห้ง
แบบหนาวเลยพี่น้อง โอ้ย
ตัวหนึ่งติดอยู่
ตัวหือ สองเต้นแล้ว เต้นแล้ว มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง
มันสิมาบ่ ยังอยู่ มีอยู่
มีอยู่ มีอยู่ครับ
มาดิ
โอ้
เป็นน้ำเอาก้อนหินใส่บ่หือ
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยว
นั่นเด้ บ่ได้เล็บต้นน่ะ
แต่ว่าตัวใหญ่เด้พอ
ปลาตัวใหญ่ๆ พอ ไอ้โจเอาเนี่ยมาตักเลย เดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกให้ โอ้ สวนเลย สวนเลย
ถิ่มเลย ถิ่มลงไปเลย เออ
ชัวร์
เออ เดี๋ยวก็มาถึงเขาดอก
มีแต่รุ่นใหญ่ๆ พอ บ่คืออัน ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้ หากะมาถือกนี่ละ <laughs> 3 บาท
ปลา 3 บาทครับพี่น้อง
ชั่วโมงหนึ่งล่ะ
นึกว่าสิบ่ได้แล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้หมกบักใหญ่แล้วล่ะครับ
มันเรียบอยู่
เบิ่งพ่อเพิ่นสิยก
บาทแรกบาทมา
รุ่นแม่พ่อบาทมัน รุ่นละบ่ ยกละบ่บาทมัน
ยังบ่ทันยกเด้
เดี๋ยวก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าบ่เคยเสียวเทื่อเด้
นี่
ไปยกสะดุ้งบ่เคยเสียวจักเทื่อ
โอ้ คือสิมัน
ก็สร้าง
คือสิมันแท้
ถือบ่ได้ยังหาโตขึ้นเมือนะ
โอ้
นี่คนไปยกอยู่ห้วยนี่ 15 บาทบ่ถือ เอาอีก 5 บาทบ่ถือ บ่ถือเมือ คือว่าเดี๋ยวเบิ่มเป็น 10
เพิ่นบ่อยากให้เมือ
นี่คือกันมากงวดน้ำไม่หลาย
คืออันอ้ายอิหยังหมู่บ้านนั่น เราสิเว้าเป็นเนอๆ นั่น เราอยู่บ้านใด
โอ้ นั่นเราคนนครพนมนี่
ผมว่าอยู่ เราคือเว้าคือบ้านผมแท้ว่ะ
นครพนม เพราะว่าเรา
อ๋อ เป็นเขยทั้งพี่
เราเมียอยู่บ้านทอง ถ้าถือไป ถ้าแยงโพนี่มันสิเห็นรถดอก
เรา
สวดแม่พ่อ
แม่
<laughs> พอเราเอาเครื่องทุ่นแรงมาแล้วครับ ก้อนหิน <laughs> เครื่องทุ่นแรง <laughs> นั่นละพ่อ นั่นละพอดีก้อนนั้น
โตข้างนอกเนาะ แต่ข้างในมีไหม
แต่ข้างในมีไหม โอ้ ดีๆ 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 เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นอยู่ครับ
คันมันมีโตมันคาตาข้างนอก จังสิถืก
ตักเลย โอ้ มีแต่รุ่นงามๆ เบิ่งครับผมพี่น้อง ตัวปลาครับ โอ้ เย็นเย็นเย็น เอาบ่โจ เปิดกล่อง เปิดกล่องเราสิ ครับ ไปสิได้หมกแล้วพี่น้อง
ใกล้สิได้หมกแล้ว
ครับ ลุ้นนำกันอีกครับผมพี่น้องครับ อากาศเย็นจนเป็นหวัด
เป็นเย็นอายฝนนำ
มันก็น่าสิอวนมาใกล้ๆ กันเนาะพ่อเนาะ มันน่าสิอวนมาแบบใกล้ๆ กันเนาะ หมานไหมพ่อ หมาน หมาน หมาน
อันเดมีตัวติดทั้งเทิงอยู่นะ
มีตัวติดทั้งเทิงพ่อ มีบ่ โอ้ย ตายแล้ว
เอา มันมาพี้บ่
บ่แม่นมาพี้แล้วบ่เนาะบาดนี้ บ่แม่นเฮาเว้ากันโดนพุ้นบ่ใจ <laughs> ตัวหนึ่ง
โอ้ มา
โอ้ พี้ มาพี้ มาพี้
โอ้ ตัวน้อย
แต่ว่าตัวน้อยเนี่ยพ่อ
คือหมูน้อยแท้เนาะ
นี่ครับผมพี่น้อง เห็นแล้วครับ
มาเฮามาละตัวสองตัว
เอา ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้แล้ว แม่นอยู่พ่อ คันถืกแต่ละซ้ำนี่ไปเรื่อยๆ ก็พอได้เก็บได้เล่มอยู่เนาะครับ ดูก่อนครับ
แล้วโลด มิด ยกโลด
ใครอยู่นี่
โจโดนๆ
บ่พ่อ คันปลามันหลายๆ อีหลี คันมันขึ้นอีหลีนะบ่ เฮาบ่โจก็ได้เนาะ คราวเดียวเนาะ วืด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 มาคราวเดียว
หมูมันแดด
ไปเอาคอนเวิร์ตสิ
ได้หลายบ่
หลาย
เฮ็ดปลาแดกน้อยมื้อนี้ตัวแดงๆ มื้อนี้กินกับบักขามน้อย โอ้ย
ประมาณ 40 โล
ปลา
ปลาหยัง ปลานี่บ่
บ่แม่นปลานี่ ปลารวมนะ
โอ้
ปลาขาว
ปลาขาว
ขาว ปลา
ปลาขาวน้อยนั่นบ่
มันปลาหมู่นั่นล่ะ
ปลาอีไทยน้อยหมู่นี่บ่
แต่ว่าบ่ได้ใส่ผ้าแยงเด้
ค่า 2 เส้นบ่ หรือเส้นเคิ่ง
เหลือเส้น เส้น 3 นี่ล่ะ
โอ้
แล้วตัวรอดก็ได้ แต่ว่าบ่ได้ใส่ผ้าแยงเด้
คันเฮาเอาปลาขาว บ่เอาใส่ผ้าแยงแล้ว เส้น 3 เส้น 5 ยกโลด
โอ้ย
ยามถืกก็ถืกคักอีหลีเด้อครับผมพี่น้อง
ได้อยู่
ยามถืกยกกันม่วนเลยล่ะครับผมพี่น้อง นั่น อีพ่อสวดแล้ว เห็นบ่ ได้ยินแต่เสียง ใส่พ่อ ใส่ ใส่ ใส่
ใหญ่อยู่นี่
อู้
ระวังลมปีนไปก่อนเด้อ
ตักแม่พ่อ ตัก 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 สวนเลยครับ สวนเลย ได้ยินแต่เสียงเมื่อกี้นี่
ตัวใหญ่อีหลีมื้อนี้ บ่ค่อยมีตัวน้อย
เฮ้ย
มาแล้ว บ่ได้มาเด้อ
บ่เลย
ตัวงามเนาะ
แต่บ่มี
เป็นจังได๋ เป็นจังได๋ คือเงียบแท้
สวดไหมพ่อ สวด สวด ทั้งคุณ เออ มีดจัดเลยสองด่าง
มีตัวหนึ่ง หอยยังเทิง
รุ่นบ่
ตัวเดียว
โอ้ มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่
จักตัว หยิบหนึ่ง
ยุมหนึ่ง ยุมหนึ่ง ตัวใหญ่ๆ โอ้ย โจ หยิบอันนี้ออกได้ปะ เออ
ได้หยิบหนึ่งอีนี่ตัวนี้
ได้หยิบหนึ่ง แต่มันตัวใหญ่เนาะ
ลองข้างหลังมันบ่
ลองเบิ่งพอ
ลองมึงหมดสุดทางพอ
เดี๋ยวมันแล่นเนาะ
ปลาตัวใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่ครับตัวปลา อ่ะ บ่โจ้ ยกไปยกมาก็จะได้กินอยู่หรอกครับผมพี่น้อง ลุ้นนำกันไปอีกครับ มีไหมเอ่ย โอ้ พี่ เป็นหินนี่พี่ มีอยู่พี่น้อง นี่ โอ้ ลม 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 คนรถไอ้โจ
บ่ได้ อันนี้มันสิหัก
โอ้ ปลาครับ ตัวปลาครับพี่น้อง ใสกิ๊ก ใสกิ๊กเลยครับ ตัวใหญ่ๆ ก็มีครับผม
มันตีใส่กัน
มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 15 ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง เที่ยงกว่าๆ ครับผมพี่น้อง ครับผม บรรยากาศลมหนาววอยๆ ครับ โอ้ อากาศเย็นครับ บ่าวบอยก็สั่นไปนำ ถ่ายกล้องมือสั่นไปนำครับผมพี่น้อง กล้องก็สั่น มือก็สั่น ปากก็สั่น <laughs> เอ้ย หนาวหนาว ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจลูกหลานครับ กระท่อมน้อยสี่หลังครับผม บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็พี่ฮอดินถิ่นอีสาน น้องเมฆ น้องไอครับ แล้วก็บ่าวแต้มครับ บ่าวโจ บ่าวม่วนครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันคลิปหน้า EP หน้า คลิปหน้าครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ่าวโจ
ครับ
บ่าวบอยสิออกเมือก่อนครับ วันนี้ให้บ่าวโจสู้ผู้เดียวครับ วันนี้ครับ อยู่กับพ่อเพิ่นครับ เพราะว่าบ่าวบอยสิออกไปงานแล้วครับผม บ๊ายบาย
มาไหมรอบนี้ คือว่ามีโต